สดุดี 1:1-2 ผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนชั่ว ไม่ยืนในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนเยาะเย้ย ย่อมเป็นสุข แต่ผู้นั้นมีความยินดีในธรรมบัญญัติของพระเจ้า และใคร่ครวญในธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน พระคัมภีร์เปรียบเสมือนคู่มือการใช้ ถ้าคุณอ่านและทำตามที่ผู้ผลิตสอน คุณจะเพลิดเพลินกับทุกสิ่งที่ผลิตภัณฑ์มีให้ดีกว่าดอกจัน ดอกจันพระผู้สร้างของเราได้ทิ้งพระคัมภีร์ไว้ให้เราเพื่อแสดงให้เราเห็นว่าจะใช้ชีวิตที่พระองค์ประทานให้เราอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด ดอกจันเราไม่ควรขอคำแนะนำจากผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคู่มือนี้ ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าทุกและเพลิดเพลินกับทุกสิ่งที่พระองค์ได้เตรียมไว้สำหรับคุณ ดำเนินชีวิตอย่างครบถ้วนตามพระประสงค์ของพระเจ้า
ให้รอดของคุณ คุณต้องยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ มิฉะนั้นคุณจะไม่มีวันเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์
ตามที่เขียนไว้ในวิว 20:15 น.ใครก็ตามที่ไม่พบในหนังสือแห่งชีวิตเขาก็ถูกทิ้งลงในบึงไฟ
สถานที่ที่สร้างขึ้นสำหรับซาตานและปีศาจของมัน ดังนั้นคุณที่ต้องการใส่ชื่อของคุณในหนังสือแห่งชีวิตจงจำเช่นนี้ พระเจ้าของฉัน และพระบิดาของฉัน ฉันรู้จักพระเยซูคริสต์ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของฉัน คุณตายเพื่อฉันบนไม้กางเขนแห่งความโกรธา ฉันรู้ว่าไม่มีทางอื่นที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ ยกโทษบาปของฉันเขียนชื่อของฉันในหนังสือแห่งชีวิต และไม่เคยลบมันช่วยฉัน และครอบครัวทั้งหมดของฉันในนามของพระเจ้าพระคนสั้น มากขึ้นเพียงเพื่อพระเจ้าพระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์เท่านั้นที่คู่ควรกับเกียรตินี้ บารสาธุการแด่พระเจ้าตลอดไปเอเมน 2 บาท บิน 13:13 น. จุด
2 บาท บิน 13:13 น.ช่างเป็นผายจากพระเจ้า และความรักขององค์พระธรรม และการบูชาของพระธรรมจงอยู่กับคุณทุกคนถวายเกียรติ